เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงนัวค่ะ ซอสค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้แล้วเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ก็จะออกมาลักษณะนี้เนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอบไก่นะ สาวสุรินทร์จะพามาอบไก่ค่ะ กับ หม้อลมความร้อนอันนี้เนาะ เนี่ย สาวสุรินทร์ก็จะตั้งอยู่ที่อันนี้อบมันมีอบหลายแบบเนาะ ไก่ พวกพิซซ่า พวกเฟรนช์ฟราย พวกเนื้อ เค้ก ปลา จะมีนาทีบอกหมดเลยว่าจะอบเท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็หมุนมาตรงนี้ค่ะ เนี่ย หมุนมา180 180 องศาเนาะ เราก็เปิด แล้วข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ตะแกรงเนาะ มาเรียงไก่กันเลยเนาะ เราก็จะเรียงสวยๆ นี่เรียงใส่อย่างนี้เลยเนาะ ไก่หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจับไก่ใส่นะ นี่เราก็ใส่ไก่เรียบร้อยแล้วค่ะ นะ เต็มพอดี6อันเนาะ ปิดเลยค่ะ โอเค แล้วเราก็จะปรับที่องศาเอาประมาณ 20 นาทีเนาะ 20 นาที อีก 10 นาทีเราก็มากลับเนาะ หม้อแบบไร้น้ำมันนะคะ ไม่ได้ทอดเนาะ หลังจาก 10 นาทีเราก็มากลับนะ ปึ๊บ ตัดให้หมดเนาะ ไก่อบของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีน้ำมันเนาะ